แวบแวบแวบ ฮักอีลีเดอร์บึงโขงหลง สวัสดีครับผมผู้ไทยดำนะครับมื้อนี้ ผมอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงนะครับบริเวณนี้คือทะเลสาบบึงโขงหลงนะครับเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ ต่อไปผมก็จะล่องเรือนะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ เกาะ ที่ มีองค์อือลือนะครับ ผมก็ไม่เคยไปหรอกนะครับมื้อนี้มากันหลายคนเลยฮะ กเป็นทางล่องเรือไปเดี๋ยวจะไปบริเวณเกาะที่อยู่ กลางนะครับกลาง บึงโขงหลงนะครับ บึงโขงหลงนี้มีตำนานเรื่องเล่า เกี่ยวกับองค์อือลือนะครับสถานที่ผมอยู่ม่องนี้นะครับก็คือเป็นเมืองเก่านะครับเป็นเมืองเก่าเมืองแก่เลยนะฮะ ตะกี้นี้ บึงนี้ใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นเมืองโบราณนะครับ ตั้งอยู่ แต่ก็ สภาพตอนนี้ก็เป็นบึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบึงโขงหลงนะครับ โขงหลงหลงโขงนะครับตะกี้เป็นเขาเอิ้นว่าคลองหลงของหลงนะครับของหลงปัจจุบันเว้ากันมากก็เป็นของ โขงหลงโขงของหลงโขงหลงนะประมาณนี้แหละครับเพราะว่า เป็นคล้ายๆกับ อยู่ติดกับแม่น้ำโขงนะฮะแม่น้ำโขงก็เลยลงมาแม่น้ำโขงลงมา ธงชาติ ธงชาติ
เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่บ่
โอ้ครับนี่ซ้ายมือคือ หาดคำสมบูรณ์หาดคำสมบูรณ์อันนี้เป็นหาดคำสมบูรณ์ครับจะมีบานาน่าโบ๊ทมี เจ็ตสกีนะครับ แต่เฮ้านี้น่าจะไปทางปูนครับ ไปบริเวณเกาะนะครับ ผมก็บ่เคยมาหรอกนะครับก็เป็นเทื่อแรกของผมนะครับมื้อนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับบึงโขงหลงนี้นะครับใหญ่มากๆเลยนะครับท่านใดที่เดินทางมาเที่ยวที่บึงโขงหลงได้เช่นแล้วก็ไปปีนถ้ำนาคานะครับเที่ยวน้ำตกตาดวิมานทิพย์หินสามวานนะครับน้ำตกเจ็ดสีภูทอกเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในบึงกาฬนี้นะครับบึงวิวธรรมชาติฝั่งสปป.ลาวได้อีกนะครับติดแม่น้ำโขงนะฮะแต่ผมสังเกตเห็นคืออย่างอ่ะ เป็นคล้ายๆกับมีธงชาตินะครับมีธงชาติเนาะ มีธงชาติเกาะอยู่กลางคืออย่างบ่ฮู้เดี๋ยวเรือแล่นผ่านไปอยู่ครับเดี๋ยวถ้าจะเบิ่งจังหน่อยว่าคืออย่าง เอาละครับเดี๋ยวอีกประมาณสัก10 นาทีเฮาน่าจะเดินทางฮอดจุดหมายปลายทางนะครับ นั่นก็คือเกาะกลาง ที่ตั้งอยู่กลางบึงโขงหลงเลยนะครับตรงนั้นมีพระนาคปกนะครับแล้วก็มี ศาลขององค์อือลือนะครับ ที่อยู่บริเวณเกาะกลางนะฮะเดี๋ยวยังไงไปเบิ่งกันครับผมก็เพิ่งจะเคยเดินทางมานะครับวันนี้พาเพื่อนๆเดินทางมาที่ อำเภอบึงโขงหลงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กลางเลยครับอยู่กลางของบึงโขงหลงเลยนะฮะ ตามตำนานปู่อือลือที่เกี่ยวข้องกับบึงโขงหลงนั้นเชื่อว่าเกิดจากการล้มเมืองของพญานาค ซึ่งเกิดจากความรักที่บ่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองล้มสลายภายในพริบตา บริเวณแห่งนี้เดิมเป็นที่ตั้งของเมืองรัตภานครมีพระอือลือราชาเป็นผู้ครอบครองนครมีมเหสีชื่อนางแก้วกัญญามีพระธิดาพระนางเขี้ยวคำ ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตามีพระโอรสชื่อเจ้าชายฟ้าลุ่งซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความรอบรู้และรูปงาม ต่อมาเจ้าชายฟ้าลุงได้อภิเษกสมรสกับนางคลินธานีซึ่งเป็นพระธิดาของพระยานาคราชแห่งเมืองบาดาลที่แปลงกายเป็นมนุษย์การอภิเษกสมรสจัดอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวทั้งเมืองบาดาลและเมืองมนุษย์จัดอยู่ทั้งหมด7 มื้อ 7 คืนเลยทีเดียวเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างพญานาคกับพระเจ้าองค์อือลือราชาในโอกาสนี้นำเมื่อทั้งสองอยู่กินกันมาเป็นเวลา3 ปีก็บ่สามารถที่จะมีผู้สืบสายสกุลได้เพราะธาตุของมนุษย์กับธาตุนาคบ่เข้ากันจึงเอ็ดให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจทั้งคู่ต่อมาเจ้าหญิงนาคลินธานีได้ล้มป่วยลงเฮ็ดให้ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์ได้กลายเป็นนาคดังเดิมโดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงรัตภานคร และถึงแม้นางจะร้ายมนต์กลับมาเป็นมนุษย์คือเก่าแต่ชาวบ้านและพระเจ้าองค์อือลือราชาก็บ่พอใจจึงได้ขับไล่นางกลับเมืองบาดาลดังเดิมโดยได้แจ้งให้พญานาคราชกลับมารับตัวก่อนกลับพญานาคราชได้ขอกะกุฏภัณฑ์ของตระกูลคืนแต่พระเจ้าองค์อือลือราชาบ่สามารถคืนให้ได้เนื่องจากได้นำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นไปแล้วก็เลยเอ็ดให้พญานาคราชโกรธมากนะครับและก็ประกาศว่าจะทำลายเมืองรัตภานครและจะเหลือเอาไว้เพียงแค่ วัดเท่านั้นนะครับหลังจากพญานาคราชกลับไปในตอนกลางคืนพญานาคราชได้ยกไพร่พลยกทัพมาถล่มเมืองรัตภานครชาวบ้านแถวนั้น บ่มีผู้ใดรอดแม้แต่คนเดียวเลย พ่อนางนาคลินท่านี่ได้ทราบข่าวว่าเมืองถูกโจมตีนางก็ได้ขึ้นมาตามหาสามีเจ้าชายฟ้าลุงนางได้ตามหาไปจนสุดแม่น้ำสงครามก็บ่พบ นางก็จึงต้องได้ย้อนกลับเมืองบาดาลคือเก่า เมืองรัตภานครได้ล้มสลายกลายเป็นบึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วปัจจุบันก็คือบึงโขงหลงนี้ละครับและก็ยังเหลือไว้เพียง3วัดเท่านั้นนะครับที่บ่ได้ถูกโจมตีนั่นก็คือวัดดอนแก้วนะครับวัดดอนโพและวัดดอนสวรรค์ ทางที่นางนาคลินธานีได้ตามหาเจ้าชายฟ้าลุงนั้นได้เกิดลำน้ำขึ้นนะครับนั่นก็คือห้วยน้ำเมานะครับก็หมายความว่าเมาลักนั่นเอง ส่วนพระอือลือราชาบ่ได้สิ้นพระชนไปกับเหตุการณ์ในครั้งนี้แต่ถือพญานาคราชจับตัวเอาไว้พร้อมกับสาปให้องค์อือลือราชากลายเป็นพญานาคเฝ้าอยู่ในบึงโขงหลงชั่วนิจนิรันดร์จนกว่าจะมีเมืองใหม่ถือกำเนิดขึ้นในดินแดนนี้จึงจะล้างคำสาปของพญานาคราชได้ ปัจจุบันดินแดนแห่งนี้ได้ถือกำเนิดขึ้นใหม่แล้วชื่อว่าจังหวัดบึงกาฬ
ชะโดปลาโอ้หลายหลากหลายปลาแล้วครับเพราะว่า มันเป็นบึงใหญ่ครับ
นะครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาใกล้จะฮอดนะครับจุดที่เรากำลังเดินทาง ก็คือเป็นองค์อือลือพญานาคนะครับ
มีเกาะ
เอาตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่เกาะครับ ถึงแล้วอันนี้แหละครับคือเกาะกลาง บึงโขงหลงนะครับที่ยังเหลืออยู่ที่บ่ถึก จมลงไปในใต้บาดาลคือกันนะครับก็ยังเหลือเพียงเกาะ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะลงจากเรือนะครับแล้วก็ย้างลงไปนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะลงจากเรือแล้วก็ต้อง ย้างลงไปการย้างลงไปนี้มันจะเป็นจังไดนะครับน่าจะได้ลุยน้ำกันละเอาโชคดีเนี่ยแต่ผมมื้อนี้
เขาฮอดแล้วครับพี่น้องครับ
ใส่ขาสั้นมาเขาใส่ขาสั้นมา
งานเขาผมแล้วผมใส่ผ้าใบครับป่านนี้
ทอดไว้ถือทอดถือโอ้เป็นอย่างนี้เหรอ
ต้องได้ลุยน้ำแล้วครับป่านนี้
ผมบ่เคยมาเลยครับ เอาละครับติดตามคลิปเต็มเด้อ
นี่ ขอพรน้ำกันนะขอโชคขอลาภน้ำกันพี่น้องครับที่ยังติดตามเราชมไลฟ์สดอยู่น้ำกันกับมื้อนี้ครับ
<laughs> นะฮะ นี่ครับเป็นทางเข้านะฮะ นี่คือทางเข้านะครับ โอ้โอ้พังไปแล้ว สังกะสี
เสียกันเป็นธรรมดาครับ
<laughs> เลือดตามกันเลือดตามกัน
ว้าครับพี่น้องครับ
ข้างในครับ โอ้โห ผมเกิดมาผมก็เคยมานี่แหละนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจังไหน
แนบมากก็ยังว่ามีอย่างครับแต่ข้างในคนเต็มเลยครับพี่น้องครับ
พวกเราต้อง นั่งเรือขั้นใดมากก็ต้องนั่งเรือขั้นนั้นกลับนะครับ
คนเต็มเลย
นั่งเรือคันไหนมาก็ต้องนั่งเรือคันนั้นกลับนะครับอันนี้เป็นเรือนะครับสามารถเอาเรือเข้าไปจอดจุดที่จอดจุดที่จอดนะ เขาจะเอาเรือเข้าไปบริเวณจุดที่จอดแล้วก็ให้คนลงจากเรือนะฮะ เอาไปครับ
เอาเดินทางมา6 กิโลครับ
โอ้ นี่ครับผมกำลังเข้ามาไหว้องค์อือลือนะครับศาลองค์อือลือตั้งอยู่เกาะกลางของ
กิโลครับตอนนี้ เขาไปน้ำกัดพี่น้องครับเขาไป ผมก็ถ่ายทอดสดพร้อมแล้วผมก็เก็บภาพให้พี่น้องได้ชมนะครับ
บึงโขงหลงนะฮะ
บางที่กับกล้องสั้นก็ขออภัยพี่น้องที่รับชมไลฟ์สดทางบ้านพร้อม ตอนนี้เราเข้ามาถึง
สวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณเกาะกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้ามาไหว้องค์อือลือนะฮะองค์อือลือราชานะครับ ไปนี่ครับการมา ต้องได้ลงสิเหรอครับ
โอ้ยแขกเราบ่ถอดเกือบนี่ไว้ล่ะ
เป็นรองเท้าลุยน้ำครับ โอ้ท่านผู้กำกับครับโอ้โห <laughs> มาจุดนี้แนะนำให้ใส่
นะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่า คนหลายครับ
กางเกงขาสั้นนะครับ
บรรยากาศ
แล้วก็จะได้มาลุยน้ำอย่างนี้เหรอครับ
แต่ว่าอะไรสิครับพี่น้องครับเข้าไปเมือง
ไปเบ้าเอเข้าไป
ผู้ไทยดำเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยสุดยอดผมเกิดมาก็เพิ่งจะได้เคยมานี่แหละ
ครับถือว่าซิปปากเบาบ่ทอดหนึ่งตาเห็นครับกับเป็นบรรยากาศ
ก็เลยต้องเข้าเบื้องดีกว่านะครับ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
เป็นสถานที่แบบ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ
จังหวัดจันทบุรีซึ่ง
เอาเดี๋ยวเข้าไปทำกันครับผมจะพาเข้าไป
นำกระทำพิธีกรรมนำกระทำพิธีการ นั่งขึ้นแห่เกี่ยวแต่เจง
กำลังบวงสรวงกันอยู่นะครับ
สารคุณชักปนิดาโชคเกษมสาร
โอ้ย
คุณธีรชัยคงทองพร้อมลูกๆหลานๆทุกคนทุกท่านได้รวมใจกันถวายสักการะบูชา
อ๋อ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ พระคาถาบูชาองค์ อือลือนะฮะ
ยา
ผมก็
ทวิธีตามคติประเพณีวรรณวิสัยจารีตโบราณ
บอกไว้ก่อนเลยว่า สถานที่แห่งนี้แบบมหัศจรรย์มากๆเลยนะครับ เป็น Amazing ของทาง
ขอเดชาอานุภาพอภินิหาร
จังหวัดบึงกาฬอีกแห่งหนึ่งนะครับ
สัพพะอำนาจธรรมสุจริตมาอยู่ที่แห่งองค์พรหมศิวนารายณ์มหาเทพตรีมูรติองค์พระคุรุเทวาผู้เป็นใหญ่ผู้มีใจเมตตาจงประสาท
ต้องในหนังเรือเข้ามาแล้วก็มานมัสการองค์อือลือนะฮะ อันนี้กำลัง ทำพิธีบวงสรวงอยู่ฮะ
ให้สำเร็จโดย เวรูปักขี ขีเวเวตังเมตา ชัพยาปุตเต หิเวเวตังเมตา เอราปเท ชีเมเมตังเมตา กันหา โคตมะเก เอหิสังโฆปิโยนาคะสุปันนานังมายังกายังวา
รัฐกรเหลืองลุ่ง ได้ประมาทพลาดพัง ล่วงเกิน กระทำการอันไม่สมควรใดๆ ต่อพระพุทธ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์
บารมี เจ้าปู่สุริยะวงชัยนาคราช ท่านปู่อือลือราชา ผู้ปกครองเมืองรัตภนครอันยิ่งใหญ่
ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะครับเดินทางมาที่บึงโขงหลงสามารถที่จะมาต่อเรือแล้วก็เดินทางมานมัสการองค์อือลือที่อยู่เกาะกลางนะครับของบึงโขงหลงเลยนะครับใส่ รองเท้าแตะมาด้วยนะครับแล้วก็กางเกงขาสั้นเด้อนะครับเพราะว่านี่ครับต้องมาลุยน้ำครับ ต้องมาลุยน้ำมองนี้ นะฮะ เป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์มากๆเลยนะครับและก็นักท่องเที่ยวและก็คนที่ศรัทธานะครับบูชา องค์อือลือนะครับสามารถที่จะเดินทางมาได้นะฮะอันนี้ก็เป็น กำลังทำพิธีบวงสรวงอยู่อันนี้ ของครับ
จิตใจ กราบไหว้วัน
<laughs> ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เฮาสามารถที่จะมาขอพรได้นะครับขอพรกับองค์อือลือนะครับ แต่ถ้าของความรักนี้อาจจะบ่ได้เด้อนะครับขอเงินขอทองโชคลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาขอได้นะครับพี่น้อง
ราบไหว้วัน ท่านปู่อือลือนาคราชราชา
โอ้ มันเป็นโคลนนะครับมันเป็นขี้ตมทั้งหมดเลยนะฮะ กะใช้รองเท้าแบบกันน้ำนะครับผมใช้รองเท้าโทษนะครับเด้อนี่ครับผมใช้รองเท้าแบบกันน้ำนะฮะ กะเฮาก็จะบอสัมผัสกับ น้ำแหลมคมนะครับอาจจะตรงนั้นน่าจะบอสัมผัสนะครับ เฮาเดินทางมาเรือคันใดนะครับเราก็ต้องกลับเรือคันนั้น นะครับ โอ้ย ไอ้ยังซิเมอร์แล้วบ่เนี่ยสองคนนี้ฮะ โอ้เอากินน้ำเนี่ย
คอแห้งคอแห้งบอกกับพี่รันว่าไง
โอ้ยคอแห้งครับผมก็
กูเชื่อแมงซ้ำ
นี่สักหน่อย นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเรือดีกว่า อ๋อ การเดินทางเข้ามา การเดินทางเข้ามาไอ้ เป็นยังเขาคือบ่มาทางนี้มันสิบ่ไกลกับบ่
ใกล้ครับแต่มันบ่ผ่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ๋อ
คือทางเที่ยวของปูต้องมาตาตำหนักครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้ทางลัดครับ
อันที่มองกลางที่มีธงชาตินั้นคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่นบ่
ครับผม ถ้ามาตะพุ่นสิผ่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สิเลี้ยวเลยครับถ้ามานี่คือทางลัดเฮาสิบ่ผ่านบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับครับ
ยาวเลยเนาะ บ่เห็นหยังเลย เจ้าม่ามก็ได้แค่มองนี่
ครับได้แค่มองนี่บ่ฮู้เลยว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ไสครับ
โอเคโอเค
แค่นั้นแหละครับ
นี่แหละครับ เป็นอย่างเขาต้องออกมาไกลขนาดนี้เพราะว่าต้องผ่านเมืองเก่านะที่อยู่ใต้บาดาลแล้วก็เป็นมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่หัน โอเคครับขอบคุณหลายครับน่าจะเป็นเมืองเก่าใต้บาดาลเนาะ
ครับ
สมัยองค์อือลือล่าซาพุ่นละ
ที่บ่อน้ำที่เขา
ตาสี
เอาเดี๋ยวท่านสจกำลังจุดธู
ทั้งที่ตัวเราไม่ได้ตั้งใจและก็ไม่รู้ตัว
ปเลขครับ
ขึ้นตัวหนึ่งแล้ว
ติดภพติดกรรมจนถึงชาตินี้ชาติปัจจุบัน
6 ขึ้น3 แล้วครับ ฮะ โอ้ย
วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ขอขมากรรม
เลขอย่างนอกนี้เนาะ
ครูบาอาจารย์
อ่ะ
ฟังเราจะขึ้นตัวหนึ่งเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องครับ
ก็บอกว่า หากว่าที่เรา
โอ้นี่
ตัวใดเอ้า
มีความขัดข้อง
อายเพิ่นอ้อแล้วนี่
มีความไม่ราบรื่น
เลขยังฮะ
ในการประกอบชีวิต
โอ้ เอาเบิ่งเอาเด้อนี่ก็ได้
ในการประกอบกิจหน้าที่การงาน
<laughs> นะครับ
ให้ขอขมากรรมเป็นเบื้องต้นให้ท่านได้
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ ที่วิเศษวิเศษมากๆเลยนะฮะ
รับการขอขมากรรมจากเรา
เอาละครับผมพามา
ประสานมือรวมจิตรวมใจไปที่พานขมา
นั่งเรือมานะครับวันนี้ เป็นครั้งแรกของผมที่เดินทางเข้ามานำนะครับ
คุณฉัตรปนิดา
สุดยอดเลยฮะ
เป็นตัวแทน
อันนี้เป็น
ประสานพลังบารมีประสานใจกล่าวคำ
มาแต่ใส่บุหูครับ <laughs> มาอันนี้มา SPT ฮะ
ขอขมากรรม
SPT ขอเข้ามานะครับ
ไปพร้อมกัน
กลับไว้
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อย่าทิ้มขยะนะครับนี่ผมเห็น พวก
อะระหะโต
ฝาขวดฝาอย่างนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอามาฮอดกะ สัก 3 โมงเลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อยู่ดีมีแห้งมั่งมีสีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติสุขโต
เพื่อนๆว่างๆก็สามารถเดินทางมาได้ที่นี้นะครับ
อะระหังพุทโธ
อำเภอบึงโขงหลงนางเรือมาจากหน่อยนะครับกะ
นะโมพุทธายะ
ฮอด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มงกลางนะครับเสร็จแล้วก็เดินทางเข้ามาที่
ปัทวีคงคา
เกาะที่ผมอยู่นี่แหละนะครับยางลุยน้ำเข้ามาจากหน่อยนะฮะมาไหว้องค์อือลือที่อยู่กลางเกาะนะครับ
พระภูมิเทวา พรหมเทวา
เกาะกลางบึงโขงหลงครับ
เทพเทวา อาจาริยเทวา
<laughs> ไปตอนนี้เฮากำลังซิเมอร์แล้ว โอ้นี่ยังเนาะ นะครับผมต้องออกจากจุดนี้ก่อนครับ
ตอนนี้ก็ เดินทางมาบ่ทาง
ออกกะต้องนั่งเรือขั้นเก่านะฮะถ้านั่งเรือขั้นใหม่กะสิบ่ฮอดมองคนว่า
อันนี้ไม่นั่นมาให้ผมนะครับไม่ขลอด
ทยอยเขาทยอยออก
ครับ
เขามากผู้ออกไปออก
โอ้ไม้นี่บ่
เสร็จแล้วทีมงานเขาครบ
ไม้คอลอดันแน่ดันแน่โอ้มันนี้ ใส่เรือลำใหญ่เลยครับ
หลายคนเนี่ย
ก็ยังมีคนเดินทางมาเรื่อยๆครับ
แม่นครับแม่นแม่น
มื้อนี้
จนฮอดทุ่มหนึ่งหมดแล้วครับ
โอ้ฮอดทุ่มหนึ่งเลยเนาะ
แม่นครับ
อายเพิ่นว่า จะมีคนเดินทางจังสีเข้ามาตั้งแต่เช้าจนฮอด1 ทุ่มเลยนะฮะ มีเรือออกเข้ามาแล้วครับ
เดินทางมาใหม่กับมาครับ
เพิ่นมาเรื่อยๆนะครับ
มากับมาผู้เมื่อกับเมื่อ
อ้าวคุณได้หกมาสองแล้วหกอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ก็62ให้อีกตัว 3 นี่เอา
ผมมาใหม่
มากับมาผู้เมื่อกับเมื่อ
ไป โอ้คันนี้ไปแล้วคันนี้ไปแล้ว
ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
เอาละครับต่อไปเฮากะจะเข้าฝั่งแล้วนะครับ สำหรับที่เพื่อนๆอยากเดินทางมากอะมาได้นะครับช่วงนี้กับบึงกาฬเปิดแล้วนะฮะ ผมจะต้องเข้าฝั่งไปจุดที่ผมไปขึ้นเรือเมื่อตะกี้นี้แหละนะครับ ภูลังกาครับงามๆครับมีโอกาสจะไปปีนอีกรอบนึงครับผมปีนมา3รอบละ โอเคครับขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมผู้ไทดำ Adventure นะครับสำหรับมื้อนี้พวกเฮานะครับกับทีมงาน ทั้งเบิดเลยนะครับกำลังเดินทางกลับนะครับขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อย <laughs> เอาบ๊ายบาย